สวัสดีค่ะจะมาเจอกับแหม่มอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็ มาบอกเล่าเรื่องราวที่เมียฝรั่งอยากรู้ค่ะ เป็นเรื่องราวที่แหม่มเจอนะคะ ที่แหม่มอ่านเจอจากโพสต์ต่างๆ จากกลุ่มต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในเฟซบุ๊กหรือในที่ต่างๆ ในพันทิปอะไรที่แหม่มเป็นสมาชิกอยู่นะคะ บางคนบางท่านนะคะ ไม่ได้เป็นสมาชิกกลุ่ม ก็ไม่สามารถที่จะเข้าไปอ่านได้เนาะ ไม่ได้เข้าไปรับรู้เรื่องราวต่างๆได้ เรื่องราวที่แหม่มนำมาคือเป็นเรื่องราวที่น่าจะเป็นอุทาหรณ์นะคะ เป็นอุทาหรณ์แล้วก็เป็น อาจจะมีบางคนที่พบเจอกับปัญหา หรือว่าเจอสถานการณ์แบบนี้อยู่ อาจจะนำคอมเมนต์ต่างๆ ไปปรับใช้นะคะ เพราะว่าแหม่มโดยส่วนตัวคือแหม่มบางเรื่องที่แหม่มอ่านแล้วมัน ลักษณะคล้ายๆกับปัญหาของตัวเองเนี่ยแหม่มก็เอามาปรับใช้กับชีวิตของตัวเองนะคะ ก็เผื่อว่ามีใครบางคนที่เจออยู่มีเพื่อนหรือใครที่กับเจอกับสภาวะแบบนี้อยู่อาจจะ นำคอมเมนต์เอาไปใช้คือพูดง่ายๆคือเส้นผมบังภูเขาเนาะไม่ใช่ปัญหาของเรา เราก็จะสามารถแก้ได้ แล้วก็ปัญหาของเราเราก็จะมองไม่เห็นใช่ไหมคะ ถ้าเราได้รับฟังความคิดเห็นจากคนอื่น มันอาจจะเอามาใช้ในชีวิตของเราได้ มาเริ่มเลยนะคะ เรื่องนี้วันนี้เป็นเรื่องของการพึ่งพาตัวเองเนาะ ผู้โพสต์บอกว่าเจ้าของกระทู้บอกว่า อยากให้เรื่องราวของเราเป็นอุทาหรณ์สอนใจที่ว่าเมื่อได้มาอยู่เมืองนอกกับผู้ชายที่เขาบอกว่ารักคุณมากมาย อย่างแรกคือพยายามหาอาชีพหางานทำอย่ารอว่าเขาจะหาเลี้ยงเรา อย่ามาอวดอ้างว่าผัวหวงไม่ให้ทำงี้งั้นงี้ โดยเวลาโดนทิ้งกลางอากาศ จะได้ไม่เสียใจ หรือถ้าเราโดนเอาเปรียบ กดขี่มากๆ จะได้ไม่ต้องทน เพราะคำว่าไม่มีที่ไปค่ะ เรานี่ชิวๆเลยนะ เลิกกับผัว แถมขอเลิกเองด้วยไม่กลัวค่ะ เพราะมีงานทำขับรถไม่เป็นก็กลับไปเรียนขับรถ จนขับได้ตอนนี้ซื้อรถผ่อนขับไปไหนมาไหนก็ได้ไม่ต้องพึ่งพาผัว เหมือนก่อน เมื่ออยู่กับลูกได้สบายๆเพราะหาเงินได้เยอะกว่าผัวซะอีก ตอนนี้พยายามเก็บเงินค่ะ เพราะธันวานี้วีซ่าก็หมดต้องกลับไทยแล้ว เดินหน้าสู้กับความจริงค่ะ อันนี้ก็ใช่นะคะ อันนี้คือความคิดเห็นอันนี้แหม่มเห็นด้วยอย่างยิ่งมากๆมากๆเลยค่ะ เพราะว่าหนึ่งการที่เราได้ทำงานเราได้พึ่งพาตัวเอง เราได้สามารถที่จะ อยู่ได้ด้วยลำแข้งของตัวเองคือของแหม่มโชคดีนะคะเล่าเรื่องความโชคดีของแหม่มก่อนเนาะ จะเปิดไฟนิดนึงมันมืดข้างนอกแสงดับ
While I do appreciate those offers,
สว่างขึ้นมาบ้างละนะคะ คือแหม่มโชคดีอย่างหนึ่งในชีวิตของแหม่มคือสามีแหม่มผลักดันแหม่มให้ทำทุกอย่าง ผลักดัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการขับรถการออกไปหางานทำการผลักดันให้แหม่ม ต้องออกไปเจอผู้คนนะไปเจอพบปะผู้คนออกไปทำงานจะได้ฝึกภาษาอังกฤษด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือตอนแรกๆแบบว่าเฮ้ยทำไมจะต้องมาบีบบังคับฉันไม่รู้เรื่องรู้ภาษาทำไมจะต้องเร่งให้ฉันทำอย่างนี้เขาก็บอกว่าเขาแก่แล้วแล้วถ้าสมมติเกิดเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นมันจะได้ช่วยเหลือตัวเองได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ ตอนนี้ก็ยังไม่ไอ้นี่มากมาย แต่ก็ถ้าเกิดเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นก็ยังที่จะพอสื่อสารยังช่วยเหลือตัวเองได้ จริงๆแหม่มเห็นด้วยกับเจ้าของกระทู้นี้มากๆนะคะ มาดูทีนี้เรามาฟังความคิดเห็นเนาะคอมเมนต์ต่างๆ ที่เขามีความคิดเห็นยังไงบ้างนะคะ เรื่องนี้นะคะ เขาบอกว่ามีคนนึงบอกว่าสู้ๆคนคุณคือคนเก่งกลับบ้านเรานะพี่น้องทั้งไทย อะไรเนาะนี่
10 more orders to pull.
โอเค สู้ๆคุณคือคนเก่งกลับบ้านเรานะ พี่น้องทั้งที่น่าจะเป็นที่ไทยนะคะที่ไทยยินดีต้อนรับกลับมาเที่ยวบ้านเราก็ได้อันนี้ คนหนึ่งก็อีกคนหนึ่งก็บอกว่าเก่งจังเลยเป็นแรงบันดาลใจให้ใครหลายๆคนเลยค่ะ ใช่ค่ะ ถูกต้องอันนี้เป็นเรื่องที่ถูกต้องที่เขาโพสต์มานี่เป็นประโยชน์มีประโยชน์มากนะคะ คือบางทีเราไม่รู้เนาะความรักเนี่ย ระหว่างเรากับสามี วันนี้มันดีอยู่ต่อไปข้างหน้ามันจะเป็นยังไงเราไม่รู้ เราต้องพึ่งพาตัวเองให้ได้นะคะ มีคนนึงบอกว่าขอบคุณเรื่องราวของพี่นะคะ หนูจะเก็บมาเป็นแรงบันดาลใจ พลัง น่าจะเป็นผลักดันนะ ผลักดันตัวเองพยายามดูแลตัวเองให้ได้ ตอนนี้รู้สึกว่าตัวเองทำอะไรไม่ได้เลย มีแต่สามีทำให้ตลอด คิดมาตลอด ถ้าโดนเขาทิ้ง หรือเขาตายกระทันหันเราจะสามารถช่วยเหลือตัวเองกับลูกได้ไหม อันนี้ราคาสำคัญ อันนี้สำคัญคือถ้าเกิดเหตุการณ์สิ่งที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นนะคะ ก็คือสามีแหม่มจะบอกตลอดว่าถ้าเกิดสิ่งไม่คาดคิดเกิดขึ้นมันจะต้องมีอะไรบ้าง ก็สามีแหม่มเขาก็จะมีสมุดโน้ตเล็กๆค่ะ สมุดโน้ตเล็กๆบอกสิ่งต่างๆ อันนี้เป็นเทคนิคอย่างหนึ่งเนาะวิธีการอย่างหนึ่งคือสามีแหม่มเขาจะมีสมุดเล็กๆไว้ค่ะ บอกรหัสต่างๆไว้เลยว่า ถ้าเกิดมีอะไรเกิดขึ้นกับเขาเนี่ยรหัส ATM อะไร รหัสบัตรอะไรบัตรเครดิตอะไร รหัสธนาคารต้องติดต่อใครกับฝ่ายประกันมีใครบ้างมีอะไรอย่างเงี้ย คือแนะนำถ้าใครไม่มีหรือสามีใครไม่มีนะคะ หรือว่าของตัวแหม่มเองแหม่มก็มีเป็นส่วนตัวนะคะ เผื่อว่าเกิดเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นกับแหม่มสามีก็จะได้ดำเนินการต่อได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้แนะนำนะคะ แล้วมีคนนึงเขาบอกว่า ใต้คอมเมนต์เมื่อกี้นะคะ บอกต้องเริ่มค่ะ มีพี่คนหนึ่งอยู่กับสามีมา 15 ปี สามีหัวใจวายเฉียบพลัน ตายในอ้อมกอดแก แต่ที่พีคคือสามีแอบทำพินัยกรรมยกทุกอย่างให้เมียเก่ากับลูกๆ แกก็แย่เพราะพึ่งผัวมาตลอด อันนี้แหละค่ะที่น่ากลัว อันนี้คือที่น่ากลัวนะคะ ต่อมานะคะคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าจริงค่ะอยู่เมืองนอกให้สบายใจสิ่งสำคัญควรมีคือ 1 ใบทำงานกรีนการ์ดหรือสัญชาติยิ่งดีค่ะ 2 มีงานทำ 3 มีใบขับขี่รถได้บางประเภทมากบางประเภทจำเป็นมากค่ะ
Looks like that was a
อย่างเช่นอเมริกา มีเงินซุกซ่อนไว้บ้างอันนี้ความคิดข้อที่ 4 ดีมากค่ะมีเงินซุกซ่อนไว้บ้างอันนี้ถูกต้องค่ะ
Maybe it looks like it's a $20
ค่ะ
little Yankees thing.
ต่อมานะคะคิดซะว่าจะอยู่ที่ไหนได้ผัวชาติอะไรเราก็ต้องทำมาหากิน
Store name of
การมีงานทำคือโชคค่ะเพราะเรามีงานมีเงินเดือนมันคือความมั่นคงสำหรับคนที่กำลังเลิกกับสามีถ้ามีงานอยู่ก็ไม่ได้เคว้งไม่หมดหนทางซะทีเดียวส่วนคนที่ยังรักกันดีก็เป็นการช่วย การหารายได้เข้าครอบครัว ดูสิมีแต่ข้อดีทั้งนั้นถูกต้องค่ะความคิดเห็นนี้ถูกต้องเลยใช่ค่ะถูกนะคะ
It's an advertising piece
Alright
for Husky Tools, the little Husky emblem there.
มาต่อค่ะเขาบอกว่าต้องแบบนี้สิหญิงไทยในต่างแดนอย่าทำตัวให้ฝรั่งคิดว่าเราเป็นของตายเป็นกำลังใจให้นะคะขอให้เก็บเงินได้เยอะๆและได้วีซ่าอยู่ต่อค่ะ
Egg sign.
อันนี้ก็เป็นกำลังใจให้เจ้าของกระทู้เช่นกันนะคะเจ้าของโพสต์เช่นกันนะคะ
Side and change the price on
ก็อีกความคิดเห็นหนึ่งบอกว่าถ้าจะต้องกลับก็คิดซะว่ากลับไปตั้ง
Thank you very much, Gio.
หลักดวงอาจจะไม่ถึงเวลาที่มีการเปลี่ยนแปลง
Pretty cool.
ในทา
Very happy to see
งที่นี้ได้
Pretty sure I had it on sale.
ไม่แน่ใจค่ะอันนี้บอกไม่มีการเปลี่ยนแปลงอาจจะเจอฝรั่งคนใหม่ดีกว่าคนเก่า หรือได้ไปประเทศใหม่ที่ผ่านมาก็ถือว่า จักรวาลทดสอบคุณอ้าวอันนี้ไปถึงจักรวาลเลยนะคะ ค่ะมาต่อค่ะมีอีกคนหนึ่งให้ความคิดเห็นที่น่าสนใจพอสมควรนะคะเขาบอกว่าตอนเราไปอังกฤษ กับแฟนคนเก่าก็แบบนี้ค่ะเลิกกันกลางอากาศแต่เราไม่สนใจเพราะว่าเรามีงานทำค่ะ เช่าห้องเองได้ดูแลตัวเองได้เชิดใส่ค่ะเวลาอยู่เมืองนอกแล้วโสดมีความสุขจะตาย ใช่อะใช่ใช่ ใช่ค่ะ
Rocky Balboa in his robe.
อีกความคิดเห็นหนึ่งบอกว่าคุณโชคร้ายนะที่ได้ผัวแย่แต่ก็ยังโชคดีที่เข้มแข็งแต่ละครอบครัวบริบทไม่เหมือนกันเนาะอยู่แบบไหนทำอะไรก็แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละครอบครัว อีกต่อมานะคะเราไม่ได้ทำงานค่ะเพราะ วิถีชีวิตไม่เหมาะที่จะทำงานประจำอยากลองนำเสนอคนที่สถานการณ์เดียวกันนะคะว่าอีกวิธีหนึ่งคือการทำหนังสือสัญญาของเรากฎหมายท้องถิ่นเป็นแบบขอหย่าได้โดยไม่ต้องสืบหาความผิดก็เลยไม่น่ากังวลอยู่แล้วแต่ก็ทำสัญญาไว้เผื่อว่ากฎหมายและสถานการณ์ชีวิตคู่มีความเปลี่ยนแปลงในอนาคตคุยกันเรื่องนี้มานานแล้วตั้งแต่ก่อนแต่งงานค่ะก็เห็นตรงกัน อันนี้คงจะเป็นลักษณะของพีนับหรือว่าสัญญาก่อนแต่งนะคะ อีกคนนึงเขาก็เพิ่มเติมว่า เราเหมือนกันค่ะไม่ได้ทำงานเพราะด้วยปัจจัยหลายๆอย่างแต่อาศัยเก็บแบ่งเงินที่แฟนให้ในแต่ละเดือนไว้ใช้ในยามฉุกเฉินพอเพียงในวันหนึ่งที่เราเลิกกันจะได้ไม่เดือดร้อนอีกอย่างแฟนอยากย้ายมาอยู่ที่ไทยเลยดีหน่อยแถมแฟนซื้อบ้าน ซื้อที่เป็นชื่อเราเพื่อเป็นหลักประกันว่าอนาคตไม่มีเขาอย่างน้อยเรายังมีสมบัติเป็นของตนเองอันนี้วางแผนนะคะนี่วางแผนดี นะคะ นี่อีกคนนึงนะคะอีกคนนึงเล่าเรื่องราวของเพื่อนคนไทยที่รู้จักให้ฟังนะคะในคอมเมนต์เนาะเขาบอกว่าคล้ายชีวิตเพื่อนสาวคนไทยที่เรารู้จักเลย30 ปีก่อนเพื่อนสาวเราแต่งงานกับฝรั่งโดยไม่ได้จดทะเบียนสมรสที่ไทย เพื่อนเราแต่งงานกับฝรั่งตอนอายุ19เองค่ะ หลังจากแต่งงานเพื่อนเราก็เลยทำวีซ่าทำงานมาทำงานอยู่กับสามี น่าจะเป็นสามีมีฐานะเป็นนายจ้างค่ะมาถึงก็ทำงานในบริษัทของสามีและสามีก็ต่อวีซ่าทำงานให้ทุกปีต่อมาก็เรียนขับรถและท้องมีลูก2คนได้ลูกสาวลูกชายค่ะตอนนี้ลูกๆน่าจะอยู่15 16น่าจะ15 ปีและ17 ปีแล้วมั้งคะเมื่อประมาณ5 ปีก่อนเพื่อนเรา และสามีเลิกกันส่วนตัวคิดว่าน่าจะเป็นเหตุผลที่สามีขอเลิกคงเป็นเพราะเพื่อนเราติดเพื่อนและติดการพนันมั้งคะหลังจากเลิกแยกกันอยู่สามีก็ไม่ต่อวีซ่าทำงานให้อีกต่อไปแต่สามีให้เพื่อนเราย้ายไปอยู่บ้านอีกหลังและลูกๆส่วนตัว อีกหลังและลูกๆส่วนตัวสามีไปนอนอยู่บ้านหลังนึงซึ่งอยู่คนละเมืองกันค่ะลูกก็แบ่งกันเลี้ยงโดยอยู่กับแม่เฉพาะเสาร์อาทิตย์เมื่อสามีไม่ต่อวีซ่าให้เพื่อน เราก็เพิกเฉยปล่อยให้วีซ่าทำงานหมดอายุแล้วก็อยู่อาศัยต่อ ไปอีก เกือบประมาณ3 ปีโดยไม่มีวีซ่า ค่ะอ่านหนังสือคืองงๆเนาะแบบก็งงๆแบบอ่านงงๆอ่านไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ขออภัยนะคะ วันหนึ่งเพื่อนเราเขาก็กังวลฉุกคิดขึ้นมาได้ว่าจะต้องต่อวีซ่าอยู่แบบหลบๆซ่อนๆโดยไม่มีวีซ่าเดี๋ยวโดนจับได้จะโดนส่งตัวกลับไทยไม่ได้อยู่กับลูกๆต่อมาเพื่อนเราเลยได้ปรึกษาทนายที่นี่และจ้างทนายเดินเรื่องขอวีซ่าติดตามลูกในอังกฤษให้ค่ะตอนนี้ก็ได้ข่าวว่าเพื่อนเราได้วีซ่าติดตามลูกในอังกฤษแล้วค่ะแต่กว่าจะได้วีซ่ามาครองก็ใช้เวลานานมากเกือบจะ3 ปีค่ะเพราะเคสของเพื่อนเรายุ่งยากหลายอย่างเพื่อนเราตอนนี้อายุจะ50แล้วมั้งคะแต่งงานย้ายมาอยู่เมืองนอกตอนอายุ19โชคดีเพื่อนเราไม่เคยมีลูกมีผัวที่ไทยมาก่อนพ่อแม่ก็ตายไปหมดแล้วเลยไม่มีภาระที่ไทยยังไงก็เป็นกำลังใจให้เจ้าของโพสต์นะคะ อย่างนี้ก็มีเนาะอย่างนี้ก็มีในคือชีวิตคนเรามันมีหลากหลายนะคะมันมีหลากหลายนะคะ มีหลากหลายสถานการณ์เนาะ มาค่ะ มาดู อีกสัก 2-3 คอมเมนต์เนาะอีกสัก 2-3 คอมเมนต์นะคะ อีกสัก 2-3 คอมเมนต์ มันคงไม่ห่วงถ้าเวลาผ่านไปเกิน 5 ปีอีกอย่างตัวเราเก่งภาษาอันนี้สำคัญหางานทำเองหวังพึ่งผัวคงไม่ได้ตลอดต้องยืนเองที่สำคัญเวลากลับไทยมีเงินใช้แสนสบายใจไม่งั้น พอมีปัญหาผัวก็จะอ้างใช่ค่ะใช่ค่ะ มาค่ะ มาดูอีกนะคะหายใจด้วยจมูกตัวเองพึ่งพาตัวเองให้ได้มันสุดยอดแล้วค่ะยิ่งถ้ามีลูกๆมานั่งนั่งนอนนอนอยู่บ้านเฉยๆก็ลำบากมีงานมีเงินเรียนรู้ภาษาเพื่อนต่างชาติสัมผัสเพื่อนต่างชาติมีสังคมใหม่ๆมันดีที่สุดแล้วค่ะชีวิตมีคุณค่าไม่ได้ขึ้นอยู่กับผู้ชายคนเดียวสามีก็ภูมิใจด้วยที่ภรรยาแบ่งเบาภาระได้อันนี้ เห็นด้วยค่ะอันนี้เห็นด้วยนะคะอันนี้เห็นด้วยค่ะมาอยู่ที่ คอมเมนต์สุดท้ายเนาะคอมเมนต์สุดท้ายมันยาวไปแล้วนะคะคอมเมนต์สุดท้ายเนาะผู้หญิงแบบนี้แหละที่เราชอบที่เราขอยกเป็นต้นแบบ เป็นผู้หญิงที่มีคุณค่าอยู่ได้ด้วยตนเองไม่ต้องมานั่งง้อขอใครเลี้ยงดูส่งเสียเพราะว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นไม่ว่าจะ ในทางที่ดีหรือทางร้าย ตนย่อมเป็นที่พึ่งแห่งตนอันนี้ถูกต้องค่ะอันนี้ถูกต้องอันนี้ก็ฝากไว้เนาะที่สำหรับใครที่มีโครงการนะคะหรือว่ามี plan ที่จะมาอยู่เมืองนอกมาแต่งงานแล้วย้ายมาอยู่เมืองนอกกับสามีนะคะก็ ค่ะต้องพัฒนาตัวเองฝึกฝนตัวเองหาการหางานทำหางานเยอะแยะค่ะงานเยอะแยะงานแหม่มยังยืนยันว่า งานเยอะมากทำอะไรก็ เป็นเงินเป็นทองค่ะอยู่เมืองนอกเนาะอยู่เมืองนอกถ้าสมมุติว่ามาแล้วนะคะมาแล้วยังไม่กล้า คิดว่าตัวเองยังไม่เก่งภาษาเรียนค่ะโรงเรียนช่วงนี้ยิ่งดีเลยค่ะช่วงนี้เป็นช่วงที่Community College หรือเหมือนกับว่าวิทยาลัยชุมชนต่างๆในแถบรอบๆแต่ละเมืองค่ะเขาจะมีนโยบายให้เรียนฟรีนะคะให้เรียนฟรีเลยแต่ก่อนเนาะแต่ก่อนคอร์สที่แหม่มเคยลงเรียนนะคะก็ medical assistant นะคะอยู่ที่ 5,000 เหรียญตอนนี้เขาให้เรียนฟรีนะคะหลายๆคอร์สหลายๆคอร์สเรียนฟรีนะคะภาษาอังกฤษก็ฟรีค่ะถ้ายังไม่แน่ใจออกไปเรียน ESL class ก่อนแล้วก็ฝึกฝนเข้าไปทำงานที่ร้านอาหารไทยพอที่จะได้คุยกับคนไทยบ้างหรือว่าเข้าไปฝึกงานกับร้านอาหารฝรั่งไม่จำเป็นว่าเราจะต้องออกไปเสิร์ฟตลอดไปทุกอย่างไม่เขาเรียกอะไรไม่จำเป็นต้องตำแหน่งเสิร์ฟนะคะมีหลายตำแหน่งในร้านอาหารไม่ว่าจะเป็น เตรียมอุปกรณ์เตรียมอะไรต่าง เรียนรู้เบื้องต้นไปก่อนค่ะจะได้มีสังคมใหม่วันนี้เอาไว้แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ